เบงกอกับมันกินขาสั้น
ผสมกัน
ครับเขาจะมีชื่อเรียกว่าเจเนต้าครับ
เจนิต้า
ครับ
<laughs> หาวกันอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย <laughs> ตัวนี้ก็หาว
ใช่ อันนี้ก็2 เดือนฉีดวัคซีนแล้วครับนี่จะเป็นพับแบบพับดีดนะครับไม่ใช่พับสนิท
<laughs> อ๋อ
ครับ
เอาเงยหน้าหน่อยโชว์หน่อยสิคะ เห็นไหมลูก
อันนี้เป็นเปอร์เซียนะครับตัวนี้เพศชายครับ
ค่ะ
อายุ3 เดือนแล้วครับ
3 เดือน
ใช่ครับอันนี้
วัคซีนกี่เข็มคะเนี่ยตัวนี้
เข็ม2แล้วครับ
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาน้องแมวที่ร้าน Banglee Cat Home ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้พันธุ์มันกินขาสั้นครับ
ค่ะ
ครับอันนี้จะเป็น เบงกอกับมันกินขาสั้น
ผสมกัน
ครับเขาจะมีชื่อเรียกว่าเจเนต้าครับ
เจนิต้า
ครับก็คือเอามันกินขาสั้นผสมกับเบงกอ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะได้ขาสั้นแล้วก็ได้ลายเหมือนเบงกอครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วราคาเขาล่ะคะ การผสมกันอย่างนี้นี่คือยังไงอะ
ตัวนี้ผมขาย10,000ครับ10,000 บาท
ค่ะ
ครับฉีดวัคซีนแล้ว
มันทำให้ราคาสูงขึ้นหรือว่า drop ลงบ้างไหมหรือว่ายังไงคะ
ก็ถ้าเกิดก็คืออันเนี้ยได้โอเคเลยเพราะว่าก็คือได้ทั้งลายได้ทั้งขา
ค่ะ
สั้นด้วยแล้วก็ลายเบงกอด้วย ก็
ถ้าเบงกอลธรรมดาเราจะประมาณเท่าไหร่อะถ้างั้น
จะต่ำราคาต่ำกว่านี้ที่ครับ
ต่ำกว่านี้
ก็ที่ผมขายก็อยู่ประมาณ 5-6 พัน
ค่ะ
เบงกอธรรมดาแต่อันนี้คือ
ค่ะ แต่พอนี้ผสมสองสายพันธุ์เข้าด้วยกันก็เหมือนเราอัพราคาขึ้นมาได้
ครับก็ ใช่ แต่ปกติที่คนอื่นขายมันจะสูงกว่านี้แต่ผมขายไม่ได้สูงมากครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
2 เดือนครับฉีดวัคซีนแล้ว
2 เดือนวัคซีนแล้ว <laughs> ตัวผู้หรือตัวเมียคะเนี่ย
ครับ ตัวเมียครับ
เขามีกี่ตัวคะคอกหนึ่งได้กี่ตัว
คอกนี้5 ตัวครับ
อ๋อเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวแล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีทั้งขาสั้นทั้งขายาวนะครับ
ค่ะ ตัวผู้ตัวเมียราคาเท่ากันนะ
<laughs>
เท่าไหมคะ
ราคามันอยู่ที่ขาครับ
ค่ะ
ถ้าขาสั้นราคาจะสูงถ้าเกิดขายาวราคาจะไม่สูงราคาจะ
ค่ะ
ครับ
<laughs> นาบองแบวเลย ส่งต่างจังหวัดได้หรือยังคะเนี่ยไซส์นี้
ได้ครับได้ครับก็คือ
ได้แล้วนะคะ
2 เดือนแล้วก็ฉีดวัคซีนแล้ว
ค่ะ
ส่งได้แล้วครับ
<laughs> คือบ่ายนะคะ เขาจะเริ่มไม่เล่นแล้วนะ
ใช่ครับ
จะหลับกันอย่างเดียวแล้วค่ะ นี่ยังถือว่าตื่นอยู่นะเนี่ยตอนอื่นนี่หลับกันหมดเลย
ก็ตอนเช้าโอ้โห กรงแทบแตกแต่พอ
<laughs> ค่ะ
บ่ายแล้วก็ชักเริ่มเพลียละ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เหลือน้อยแล้วด้วยนะคะ
ครับ นี่เบงกอครับ อันนี้เป็นผู้ชายทั้งคู่เลยครับ
อ๋อ เบงกอ
ครับคอกนี้มี4 ตัวครับขายออกไปแล้ว2
ค่ะ โอ้เหลือ2 ตัว
เหลือ 2 ตัวครับ
ค่ะ ถ้าเขาโตกว่านี้ลายเขาจะชัด สีจะ ชัดกว่านี้อีกไหมคะเนี่ย
ก็ชัดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
<laughs> หลับอยู่นะคะโถโดนปลูกค่ะ
ใช่ แต่คือในข้อเดียวกันมันอาจจะมีแบบลายไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อาจจะมีชัด มีจางมีเข้มมีจางอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วราคาก็เลยทำให้ต่างกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่อยู่ที่ลายความสวยของลายด้วย
ค่ะ <laughs> กวน
<laughs> อย่างอันนี้ถือว่าไม่ยังไม่ชัดยังไม่ใช่ครับ
ยังไม่ชัดมากใช่ไหมถ้าโตก็จะชัดกว่านี้อีกไหมคะ หรือว่าไม่ค่อยละก็จะประมาณนี้
ใช่ไม่ครับก็คือถ้าลายมันชัดก็คือจะชัดตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับ
ค่ะ ลายชัดก็จะทำให้ราคาสูงขึ้นด้วย
ครับ
ถ้าอย่างนี้ราคายังไงอะคะ
อันนี้ผมขายตัวละ6,000ครับ
ตัวละ 6,000ค่ะ
ครับ
<laughs> หาวกันอย่างเดียวเลยตอนนี้ <laughs> ตัวนี้ก็หาว
ใช่ อันนี้ก็2 เดือนฉีดวัคซีนแล้วครับฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้ว
<laughs> ค่ะ
อืม
สองตัวนี้ราคาเดียวกันนะคะ
ใช่ครับขายเท่ากัน
ค่ะ
อืม
<laughs>
อันนี้เป็นสกอตติชโฟลด์นะครับ
ค่ะ ทั้งสามตัวนะคะ
มี ทั้ง3ตัวครับแต่มี2ข้อนะครับอย่างนี้
อ๋อสองคอก
ใช่
ค่ะ
สองตัวริมนู้นสองตัวริมนู้นจะ ข้อเดียวกัน
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะสีเขาจะโทนเดียวกัน
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้อีกหนึ่งคอกนะคะเนี่ย
ใช่ครับคนละข้อกัน
ค่ะ คอกนี้มีกี่ตัวคะเนี่ยสีเนี้ย
ข้อนี้มี3ตัวครับ
อ๋อไปแล้วสองเหลือหนึ่ง
<coughs> ไปแล้วสองครับ
ค่ะ แล้วส่วนคอกนี้ล่ะคะ
6ตัวครับ
โอ้หกตัว
เหลือ2ตัวแล้วครับ
ค่ะ เหลือสองตัว
ใช่ครับ
ราคาเขายังไงคะเนี่ย
ก็อยู่ที่ประมาณ6,000 ถึง 8,000นะครับ
ค่ะ
6,000 ถึง 8,000ใช่ครับชิ้นนี้ฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วนะครับอายุ2 เดือน
อายุ2 เดือนฉีดวัคซีนแล้วหนึ่งเข็ม
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าสิบตัวนี้พี่ขายเท่าไหร่อะคะ
6,000ครับ
6,000แล้วถ้าตัวนี้ล่ะคะเนี่ย
6,000 6,000เท่ากันครับ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็6,000เหมือนกัน
ตัว หูพับจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงครับจะอาจจะขายที่7,000 ถึง 8,000 นะครับ
อันนี้หูพับเหรอคะ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นพับแบบพับดีดนะครับไม่ได้พับสนิท
อ๋อ
ครับ
เอาเงยหน้าหน่อยโชว์หน่อยสิคะ เห็นไหมลูกลาบเหรอคะ
<laughs> หลับหลับอยู่ครับ
โอ้ลาบค่ะ กินแล้วก็นอนกันอย่างเดียวเลย
อืม
จะหลับกันอย่างเดียวเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ จุดเด่นของเขาคืออะไรอะพี่สายพันธุ์เนี้ย
วันนี้ ถ้าจุดเด่นจริงๆก็คืออยู่ที่หูอะครับหูพับอืม
ค่ะ
หูพับ
แต่ว่าบางตัวเขาก็ไม่พับนะคะ
ใช่แต่
ใช่ไหมคะถ้าพับก็คือราคาก็จะสูงขึ้น
เอกลักษณ์ ราคาจะสูงกว่าหูตั้งครับอืมเป็นผู้หญิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพศเมีย
เพศเมียครับ
ค่ะ
ครับอันนี้จะอยู่ที่
ตัวผู้ตัวเมียไม่ได้มีผลใช่ไหมอยู่ที่ความสวยของแล้วก็สีของแต่ละสายพันธุ์ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คืออยู่ที่ฟอร์มอะครับอยู่ที่หน้าด้วยถ้าหน้ากลมหน้าอะไรเงี้ยก็ราคาก็จะแพงหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่หูอยู่ที่ลาย ครับแต่เพศไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
พ่อแม่เขานี่ก็คืออาจจะเป็นพ่อหูพับแม่ไม่หูพับใช่ไหมคะการผสมกัน
ครับครับก็คือต้องมีหูพับตัวหนึ่งแล้วก็หูตั้งตัวหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แต่ก็ต้องมารอลุ้นว่าลูกจะหูพับไหม
ใช่ครับแต่หูตั้งกับหูตั้งก็ผสมกันได้แต่ถ้าพับกับพับไม่แนะนำมันเหมือนเป็นยีนด้อยเหมือน
ค่ะ เพราะอะไรคะ อ๋อมันเหมือนยีนด้อยค่ะ
ใช่ ลูกมีโอกาสจะพิการได้หรือว่าไม่สมบูรณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมไม่แนะนำ อันนี้เป็นเปอร์เซียนะครับตัวนี้เพศชายครับ
ค่ะ
อายุ3 เดือนแล้วครับ
3 เดือน
ใช่ครับอันนี้
วัคซีนกี่เข็มคะเนี่ยตัวนี้
เข็มสองแล้วครับฉีดเข็มสองแล้วครับ
เข็ม 2 แล้วค่ะ
อืมครับ
ขนเขายาวนะคะสายพันธุ์นี้
ใช่เปอร์เซียจะขนยาวครับจะ
แล้วการดูแลจะยากไหมคะ
ก็อาจจะดูแลเรื่องขนนะครับเป็นพิเศษหน่อยนะครับคือถ้าเกิดเรามีอาบน้ำแปรงขนขนเขาก็จะไม่พันกันครับ
ค่ะ เราต้องอาบประมาณยังไงอะพี่การอาบน้ำให้เขา
อืม คือถ้าเราเลี้ยงแบบเลี้ยงปิดอะครับก็ไม่ต้องอาบบ่อยอะครับก็อาจจะสักเดือนละครั้งอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่สกปรกมากแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงแบบปล่อยออกนอกบ้านด้วยอันเนี้ยอาจจะต้องอาบถี่ขึ้นนะครับ
อาบถี่ขึ้นใช่ไหมคะแต่ส่วนมากเราก็จะเลี้ยงกันในบ้านเขาก็จะไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะคะนี้
ใช่ครับ อย่างผมเลี้ยงในบ้านอย่างเดียวครับเพราะว่าปล่อยออกนอกบ้านไม่ได้
ค่ะ ไม่ปล่อยนะคะนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
อืม
ราคายังไงคะตัวนี้
ตัวนี้อยู่ที่4,000 บาทครับ
อยู่ที่ 4,000 นะคะ
ครับอันนี้เป็นเปอร์เซียหน้าตุ๊กตาครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นหน้าหักหรือว่าหน้าบี้ก็ราคาจะสูงกว่านี้อะครับ
ค่ะ
อืม
เขาต้องมีเชื้อพ่อหน้าบี้หน้าหักอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เขาต้องมี
ค่ะ
พ่อแม่ต้องมีหน้าบี้ด้วยถึงจะได้ลูกหน้าบี้ครับ
ค่ะ
คอกนี้มีกี่ตัวครับ
คอกนี้6 ตัวครับเหลือตัวเดียวละ
สายพันธุ์ไหนที่ให้ลูกเยอะที่สุดพี่ที่เลี้ยงมา
อื
เคย
ม
เกี่ยวกันไหมหรือว่ามันจะเท่าๆกัน
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับสายพันธุ์เลยครับ
ค่ะ
อืม จำนวนลูกไม่เกี่ยวกับสายพันธุ์เลยครับ
ที่ร้านตอนนี้มีสายพันธุ์อะไรบ้างคะที่เลี้ยง
โอ้โหเยอะมากมีเปอร์เซียมี
ค่ะ
Scottish Fold American Shorthair เบงกอล Munchkin ขาสั้น Exotic
ประมาณ
จะ10แล้วครับ
British <laughs> จำไม่หมดเลยเยอะ
อ๋อประมาณ 6-7
เยอะ
10 ได้ครับผม
ครับ ครับน่าจะ แล้วก็มีแบบว่า
ค่ะ
คือที่เลี้ยงเองด้วยแล้วก็มีที่เขามาฝากขายด้วยก็
อ๋อที่ฝากขาย
มี อืม มีรับฝากขายด้วยครับ
ค่ะ คือนอกเหนือจากนี้ถ้าใครอยากได้สายพันธุ์ไหนใช่ไหมคะก็ยังสามารถสอบถามมาทางพี่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับหรือว่าก็คือโทรมาสอบถามหาสายพันธุ์ไหนก็หาให้ได้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ได้ครับ
ค่ะ ร้านก็จะคือมาเฉพาะเสาร์กับอาทิตย์
หน้าร้านเสาร์อาทิตย์ครับ
ค่ะแต่ว่าสามารถโทรติดต่อได้ตลอดนะคะ
ถ้า ใช่ครับ
ค่ะ
ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์
ร้านจะอยู่ล็อกอะไรโครงการอะไรคะ
อ่า ล็อก 090 โครงการ 3 ครับจตุจักร2มีนบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ Banglee Cat Home
ใช่ครับ
มี Facebook ให้ติดตาม
ใช่ครับ Facebook Banglee Cat Home ครับ
ค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูในนั้นได้
ใช่ครับ
นะคะ หน้าร้านก็จะมาเฉพาะเสาร์กับอาทิตย์
ใช่ครับ
ค่ะ เปิดกี่โมงคะเสาร์อาทิตย์
ประมาณ 8 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์หรือ
ค่ะ
0853352518 ครับ
ค่ะ
เป็นเบอร์โทรแล้วก็เป็นไลน์ด้วยครับ
ค่ะเป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ไลน์
เดียวกัน ใช่ครับ
ค่ะ อยากได้สายพันธุ์ไหนก็ลองสามารถติดต่อสอบถามกันได้
ใช่ครับ
ทางร้านก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ครับ ใช่ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย